สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
หลังจากที่ได้มีการเปิดตัว Yamaha Fazzio 125 Hybrid ในอินโดนีเซียกันไปก่อนหน้านี้ และมันก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมากๆ ล่าสุดครับได้มีกระแสข่าวความเป็นไปได้ว่ามันได้ลุ้นเปิดตัวกันในประเทศไทยเราด้วย สำหรับ Yamaha Fazzio 125 Hybrid นั้นมีงานดีไซน์ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยองค์ประกอบของรูปทรงไฟหน้าแบบวงรีหรือว่าแบบทรงแคปซูลนะครับ รวมไปถึงงานดีไซน์ไฟเลี้ยว ชุดไฟด้านท้ายที่เป็นแบบแคปซูลเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงมีการใช้รูปทรงนี้กับชุดแผ่นครอบด้านข้างด้วย ฟีเจอร์ของตัวรถนั้นนะครับจะมีระบบไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ในสมาร์ทโฟนได้ ระบบสตาร์ทแบบ One Push Start ระบบ SMG มอเตอร์อัจฉริยะ มีกุญแจรีโมท Smart Key นะครับ มีช่องชาร์จสมาร์ทโฟน ความจุช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาด 17.8 ลิตร ขุมกำลังนั้นจะมาในพิกัด 125 ซีซีแบบ Blue Core นะครับ ทำงานร่วมกับระบบ Electric Power Assist Start ทำให้อัตราเร่งในช่วงออกตัวมีพละกำลังที่ดีและนุ่มนวลมากขึ้นครับ ให้แรงม้าสูงสุด 8.3 HP แรงบิดสูงสุด 10.6 นิวตันเมตร น้ำหนักตัวค่อนข้างจะเบาอยู่ที่เพียง 95 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ล้อแม็กขนาด 12 นิ้ว โดย Yamaha Fazzio 125 Hybrid ในอินโดนีเซียนั้น จะมีอยู่ 2 เวอร์ชันก็คือ Fazzio Lux ที่จะมาในแนวสีสันพรีเมียม และ Fazzio Neo ที่จะมาในโทนสีสันแบบทันสมัย ส่วนในประเทศไทยเราจะมีรายละเอียดที่เหมือนหรือว่าแตกต่างไปจากนี้คงต้องเป็นรอลุ้นกันครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส